สวัสดีนะคะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนและพ่อๆแม่ๆทุกท่านนะคะ ที่กำลังรับชมอยู่ในขณะนี้นะคะ วันนี้แอนก็จะพาทุกคนนะคะ มาเก็บผักนะคะ ที่เห็นอยู่นี่ก็คือต้นฟักทองนะคะ เนี่ยเป็นฟักทองที่แอนได้ทำการ หยอดมันได้หมดทุกส่วนในต้นเลยนะคะยกเว้นใบแก่ นะคะตั้งแต่เป็น ดอกยอดนะคะ แล้วก็ผลนะคะ นี่ ยอดก็กำลังอวบๆสวยๆเลยนะคะ มันก็จะเด็ดเอานะคะ เอายอดอ่อน นำไปผัดน้ำมันหอยก็อร่อยนะคะ หรือแกงใส่ไก่ ไม่ว่าจะเป็น ไก่โอบหรือไก่ชนไก่บ้าน ก็แกงอร่อยได้นะคะ เอ็นก็จะหักเฉพาะจุดที่มันอ่อนๆอยู่นะคะ ยอดนั้นอยู่ไกลมากเลยนะคะ ชึบ เด็ดง่ายมากเลยนะคะ อันยอดตะกี้นะคะ โอเค นี่ก็เป็นดอกของเขานะคะ ที่กำลังจะบาน อยากจะบอกว่ายอดฟักทองเนี่ย อร่อยค่ะแต่ก่อนก็กินนะคะ <laughs> แต่พอได้รู้จักกับเพื่อนแล้วเพื่อนก็พากินนะ แล้วก็ติดใจมาเลยนะคะ จะขึ้นไม้ตรงนี้นะคะ เพื่อไปเอายอดนั้นนะ อู้ตรงนั้นเป็นผลแล้วนะคะ นี่นะคะ นี่ แอนก็เห็นเป็นผลแบบนี้มาหลาย แต่ก็รอดูว่าเมื่อไหร่เขาจะโต ก็ไม่เห็นเขาโตสักทีบางครั้งเห็นแล้วเราไม่ได้อยู่บ้านนอกกลับมาผลมันก็หาย <laughs> ชิบ แอนก็งงเหมือนกันนะคะ ว่าผลเขาหายไปไหน <laughs> บางครั้งยอดก็หาย <laughs> ยอดก็หายเจ้าของยังไม่ได้กิน <laughs> ที่เพียงพอต่อการบริโภคหรือการกินนะคะ ก็จะไม่เก็บไปหมดก็เอาไว้ให้เขา แตกยอดต่อไปอีกนะคะ นี่นะคะ อู้ สวยมากเลยนะคะ ตรงนั้น นู่นแอนลืมยอดตรงนี้ได้ไง <laughs> นี่แอบอยู่นะคะ โอเค ได้แค่นี้ก็โอเคแล้วนะคะ เนี่ย <laughs> เพื่อนๆน้องๆท่านใดยังไม่เคยลองชิมก็ ลองไปซื้อหรือว่าเอาเมล็ดฟักทองไปปลูก แล้วก็เอายอดมาทำอาหารดูนะคะ อร่อยมากเลยนะคะ